เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ใน Best Evil นะครับรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับอยู่กันในเกม Seven Knights Seven Knights มีเติม S นะ โอเคก็วันนี้นะครับ อ่ะผมจะมา มาทำอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวจูนตัวเองนะ เออผมมาไอ้นี่มาเปิด ใบเรียกโชว์กันนะครับอ่ะก็เป็นใบเรียกที่ได้จาก วันสุดท้ายนะครับของเดือนนะครับก็คือใบเรียก อัศวินวีรบุรุษพิเศษสี่จักรพรรดินั่นเองนี่ก็คือใบนี้ใบเลือกใบเลือกนี่คือใบเลือกอ่ะก็จะเลือก Seven Knights แล้วก็สี่จักรพรรดิกับอดีตสี่จักรพรรดิเลือกได้หมดครับ โอเคต่อมาก็คือ ใบเลือก Seven Knights เอ้ยไม่ใช่ใบเรียก Seven Knights ครับผมเป็นใบที่ได้มาจากกิลนะครับแต้มกิลครบ หนึ่งพัน นะครับตรงไหนตรงนี้ครับ นี่ครับเอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ Guildwar พูดผิด ที่สงครามชิงปราสาทครับผมอ่ะเข้าไปตรงนี้ แล้วก็คะแนน Seven Knights นะครับคะแนนนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเวลาคุณผู้ชมตีสงครามปราสาทนะครับอ่ะก็พยายามตีทุกวันนะครับก็จะสะสมครบนะครับ ผมก็ได้มาแล้วครับกล่องแรกนะครับ หนึ่งพัน เดี๋ยวก็มาสุ่มดูนะครับว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ อ่ะสิ่งที่ผมตัวที่ผมอยากได้ก็ภาวนาให้เป็น อะไรตัว ตอนนี้ผมมีเจฟ ซึ่ง ใน patch นี้นะครับเป็น patch ของวันพฤหัสบดีที่สิบเก้านะครับมียูนิฟอร์มใหม่เข้ามานั่นก็คือยูนิฟอร์ม อ่าเซตไอเนี้ย เขาเรียกอะไร Collaboration Falcom Falcom เออของ Falcom มานะครับเป็นตัวละคร Falcom ซึ่งผมอยากได้ลินมากเลยแต่ไม่เนี่ยนะลินลินไอหัวฟ้าเนี่ยแล้วก็มีมังกรสีฟ้าอยากได้เว้ยแต่ไม่ได้ครับผมผมเปิดไปแล้วสามรอบนะครับเสียไป ครั้งละสามร้อยใช่ไหมสามสามสามเก้าไปหมดไปแล้วครับผมเก้าร้อย ซึ่งได้อะไรมาบ้างนั้นได้โนโฮครับได้ยูนิฟอร์มโนโฮแต่ว่าผมไม่มีโนโฮ มันก็คงจะเก็บไว้ในห้องแห่งความลับต่อไป ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือได้คริสครับผม อืม เอ้ยเดี๋ยวผมกดไปสี่ครั้งนี่หว่าไม่ใช่สามครั้งผมกดไป หนึ่งพันสองร้อยนะครับหนึ่งพันสองร้อยรูบี้นะครับสามสิบสองโอเค ได้คริสแล้วก็ยังไม่มีตัวละครคริส ซวยเลยแล้วก็ต่อมาครับซุมอีกได้ซุนหงอคงครับผมนี่ไง อ่าเป็นยูนิฟอร์มใหม่เลยครับ ชื่อยูนิฟอร์มว่าอะไรดูดิ ความมุ่งมั่นสีเพลิงครับผมอ๋อความมุ่งมั่นสีแดง ส่วนต่อมาผมซูมอีกได้อะไรนี่ครับได้เจฟครับผม อ่า เป็นเจฟแนวนักรบทะเลทรายอะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นผู้คลั่งไคล้ในพิธีกรรมลัทธิอะไรสักอย่าง อ่า ขนาดนี้เลย อ๋อ ไม่ธรรมดานะครับ อยากได้ลินนะแต่ว่าไม่ได้ลินครับ เสียดายมาก รูบี้ก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวรอไป แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเปิดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีโอกาสได้ครบเลยครับ เพราะว่ามัน จะเอาตัวที่เราไม่เคยได้ไง จะจะไม่มีการได้ตัวซ้ำครับผม ตอนนี้มีใบเรียกอัศวินฟรีพอดี เป็นแบบหนึ่งถึงห้าดาว เออ ได้เลยก็ว่าไป นี่ครับจะอยู่ในร้านค้าเรียกเลยนะครับ นี่ หรือไม่ก็กดข้างหน้าก็ได้ก็เหมือนกัน นี่ โอเค ก็ใครยังไม่เล่นกิจกรรมมงกุฎนะ อย่าลืมเล่นนะ ได้ของดีด้วย เนี่ยแค่ทำภารกิจประจำวันให้ครบนะครับ อันนี้เคลียร์ dungeon พิเศษอีกครั้งนึงโอเค เดี๋ยวไปเคลียร์ dungeon พิเศษก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเปิดใบเรียกให้ดูนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะ ยังไงคลิปนี้ก็มีอะไรไม่นานอยู่แล้ว มา ปั๊บ ตีคิดตันกันดีกว่า เล็งไปเลยพยัคฆ์เมฆา รับไปซะ เออเห็นเขามีบ่นกันมาว่าเปิดไปหลายรูบี้แล้วไม่ได้อลิเซียสักทีนะครับ มันได้ยากจริงๆเนี่ย <laughs> ผมก็ลองเปิดหาไปแล้วไม่ไม่เจอเหมือนกัน <laughs> ได้อาหารทั้งนั้นได้สัตว์สวนสัตว์ทั้งนั้นเลยครับกลับมา ก็รอดวงแล้วกันนะ เพื่อนผมผสมทีเดียวผสมอะไรไม่รู้กากๆอะ ได้เฉยอลิเซียงงมาก เนี่ยถ้ารูบี้ไม่ไม่เหลือเยอะจริงๆก็ ผมไม่สุ่มดีกว่านะถ้าเกิดไม่เป็นพวกการันตีอะไม่เอาละ <laughs> มันสิ้นเปลืองพลังงานมาก สิ้นเปลืองรูบี้มาก อืมได้ห้าดาวเยี่ยมเยี่ยม เนียบคาม่าเห็นไหมยูนิฟอร์มใหม่โคตรเท่อะคุณผู้ชม มาดานแห่งความมืด แห่งความมืดนี่ก็ไม่ยากหรอก อ่ะใครที่ยังผ่านไม่ได้นะครับดันแบบนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้เป็นระดับยากนะระดับโหดผมยังไม่เคยลองเลย แต่ตอนแรกๆผมเข้าไม่ได้จริงๆระดับโหดโหดเกิน ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังสู้ไหวไหมนะ น่าจะไหวอยู่ อืมหมวก โอเคโจ๊กเกอร์ตายไป อ่ะเซอินครับผม เล่ง turn ไปก่อนเซอิน นางมีแบบว่าป้องกัน damage เวทนะครับ เออแต่เราไม่ได้ใช้ damage เวทอยู่แล้วนี่ พยัคฆ์เมฆา เออนั่นไงโดนเต็มเต็มกูว่าแล้ว สิ้นซากแน่นอน แต่เหมือนไม่ค่อยลดเท่าไหร่ อืมโดนเข้าไปดิ ถึกยังนะ ฟิก damage สักหน่อย น่าจะเลือดเยอะอยู่เซ เซเปอร์ อ่าสองพันครับแรงมาก ฟันใครฟันอีวาน ไม่โดนครับ โดนตาบอดลินเข้าไป ตายครับตายครับต้องตายแล้ว เออตายถ้าแรงขนาดนี้ไม่ตายได้ไงโอเคต่อด้วย skill ปลุกพลังของ พยัคฆ์เมฆา โยโย่เลยเหรอ โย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 ่เลยเหรอ เงียบเสียงแสงเกียรติยศเอาไปเลย <coughs> เซยเข่าครับ เอ้ยมันถึกว่ะ มันถึกอะแต่นี้มันถึกว่ะ โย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 ่แล้วถล่มวอยชิล แรงมากแรงมากรับไปซะดิ เออนั่นแหละนั่นแหละ เบา โอ้โหเลือดลดลวด <laughs> ลวดเลือดลดเยอะใช้ได้ครับผม เออเพราะว่าลิงมันอาจจะเลือดเยอะไงแล้วก็เร็ว skill ลิน skill บนเป็น ยิ่งเลือดเยอะก็แรงตามไปด้วยนะ อะไรที่เท่าเท่าเทียมกัน เดี๋ยวพอตายมันก็จะฟื้นมาอีกห้าตัว อ่าเรียบร้อยครับฟื้นครับนี่ไง อ่ะ จังหวะนี้ครับใช้ ลบบัฟไปก่อนครับ จะลบตัวปลอมไป อ่ะหายเกลี้ยงครับก็จะเหลือแต่เอ้าไปโดนตัวจริงครับเมื่อกี้ อ่าที่เราเล่งเทิร์นไว้เมื่อกี้มีตัวจริงอยู่ตัวหนึ่งก็เลย ตัวปลอมยังเหลือ แต่ไม่เป็นไรรับ damage ไปก็ตายเหมือนกัน อ่ะ ขอปิดท้ายด้วยพยัคฆ์เมฆาแล้วกัน ตายไหม ผมว่าไม่ตาย เออเพียไม่ตายจริงด้วย อ่ะ skill บนพยัคฆ์เมฆา โชว์การติด cri หน่อย อยากเห็น เออ นั่นเลยเว้ย สิ้นซากเรียบร้อย ไม่ยากครับผมดัน นี่ก็คือดันระดับยาก วันพฤหัสนะครับ ดันความมืดนะ นี่ดันมือสีดาว โอเค ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว เดี๋ยวผมมาเปิดใบเรียก Seven Knights ก่อนแล้วกันนะว่าจะได้ตัวอะไรนะ ภาวนาที่สุดก็คือตัวที่อยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็น อืม เดลโลนก็ดีนะ เอาไป boost damage เหมือนคาม่า เวลาผมใส่มังกรไง เออ ไป boost ได้ทั้งสองทีม เป็นตัวตีได้ด้วย เดลโลนเนี่ย อืม ใช่ แล้วก็เจ้าเจฟมาก็ได้ เพราะว่าเผื่อสักวันเราเล่นทีมถึกไงจะได้ลองเล่นดูบ้าง เพราะยูนิฟอร์มเจฟผมได้มา สอง สองอันอ่ะ แต่ไม่ได้ไม่ได้เล่นเจฟเลย <laughs> เลยคิดเสียดายยังไงไม่รู้ แล้วก็ลาเชลเอาไว้ลงสงครามชิงปราสาทได้ดีเลยทีเดียว อ่ะ ส่วนต่อมาสไปค์ก็ดี เออ เอาไว้ใส่ gem อะไรให้บ้าง เออ จะได้มีอะไรแบบดีๆขึ้น ถึกขึ้น ตีแรงขึ้นนะ ไม่ใช่ไปยืนกันสถานะอย่างเดียวแล้วก็หายไป อ่า ส่วนคริสเหรอ ที่คริสก็สำคัญในทีมถึกเหมือนกัน ก็เอามาก็ดี ตกลงกูเอาทุกตัวใช่ไหม <laughs> กูจะพูดทำไมเนี่ย ไอรีนเหรอ ไอรีนไป boost damage กายภาพไว้คู่กับเซอินเวลาตีบอสนะตี world boss นะครับ เวลามึงเวลาเป็น world boss ที่มัน buff ต้านทาน damage เวทไง ก็เลยต้องใช้เซอินกับไอรีนนั่นเอง อ่า มีตัวอะไรอีกไหม อ่า หมดแล้วปะโอเค มาดูว่าเราจะได้ตัวอะไร one two three โอ้สไปสุดยอด ดีเหมือนกัน สไปก็สามสองสักทีครับผมอ๋อสามสิบมาตั้งนานนะครับ ในที่สุดเฮียแกก็สามสองจนได้ แต่ผมไม่ได้ไม่ค่อยใส่ของอะไรให้สไปนะ เพราะมันเป็นแค่ตัวการสถานะไง ผมเห็นเป็นตัวโง่ๆที่เอามายืนกันสถานะให้เพื่อนสองเธอแล้วก็หายไปก็ช่างมึงอะ <laughs> อะไรประมาณนั้น โอเค ส่วนใบเลือกก็ มีความลังเลนิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ลินผมเท่าไหร่นะ สามสอง อ่ะ คุณผู้ชมลินผมสามสองนะ ได้จากจิ๊กซอว์มา เป็นสามสี่ อ่ะ ลินสามสองได้จากจิ๊กซอว์เป็นสามสี่ แต่เอาจากนี้ด้วยก็กลายเป็นสามหก ก็ทำให้ตีตีแรงมากอยู่ เออ กลายเป็นว่าดีเหมือนกัน แต่ arena ผมตอนนี้ผมใส่พยัคฆ์เมฆาแทนลินไป ผมว่าจะลองจัดให้มันเอาลินไปด้วย แล้วก็พยัคฆ์เมฆาไปด้วยดู น่าจะ work อยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ก็น่าจะต้องเอา คารินออกแล้วมั้งเออ ไม่ต้องมีตัว heal ก็คือตัว speed ไปเลยก็น่าจะดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ ใบเลือกนะครับ มา ใบเลือกนะครับ แทโอก็อยู่ได้ตลอดนะรอดฝั่งไปสอง arena เขาหน่อย สอง arena กันหน่อย อ่ะก็จะเป็นทีมถึกไปแล้วนะครับ arena ตัวอเวกสี่ตัว จัดเต็มพร้อมด้วยเจฟครับผม ทีมถึกก็กลับมาโด่งดังกันอีกครั้งนะครับอ่ะทีมความเร็วก็ยังมีนะมีลิน คาม่ายังอยู่ อ่า พยัคฆ์เมคาเอส ฮะ ไทโอก็จะใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับแต่ลินก็น่าจะเป็นตัวตีนี่ลินล่างนี้ครับผมอยากได้มากเอ้ยมังกรเหมือนเกลาดอสเลยเหมือน โอ้โหมังกรฟ้าอยากได้ ลินก็เซ็กซี่ด้วย ใส่บิกินี่ปะโถ นี่ทีมความเร็วก็ยังมีอยู่นะครับไทโอก็ยัง เอ้ยไทโอชุดนี้โคตรเท่อะเท่โคตรอะเอ้ย เท่จริงอะกัปตันกะลาสีเรือ กัปตันเรือ โอ้โห เท่มากบอกตรงเท่มาก เขาได้อุ้ยลิน ลินอะไรเป็นเป็นอะไรที่อยากได้ที่สุดเดี๋ยวผม ผมจะส่งให้ครบแน่นอนแต่ว่ารูบี้มันจะพอไหมนั่นแหละก็ต้องฟาร์มหน่อยแล้วต้องฟาร์มกันหน่อยแล้วเออช่วงนี้ มันหมดเขตวันที่สองกุมภานะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็ให้รีบๆส่งให้ครบนะครับผมอยากได้ลินตัวนี้ เท่มากงั้นผมขอรับลินแล้วกัน ไม่รอช้าแล้วกรู แทโอก็สามสองอยู่สามสองแต่ไม่แน่ไม่ เนี่ยตอนนี้ก็รอแทโอจากในนี้ด้วย ก็ไม่เป็นไรสามสี่ก็น่าจะตีแรงตีแรงอยู่แล้วนี่ไง เห็นไหมเปิดใกล้จะ ไม่ใช่ใกล้จะครบ <laughs> ก็เปิดไปสีขาวหมดนะครับตกลงว่าไม่มีไปอยู่สีดำปะโท เป็นอะไรที่ใจร้าย ทำกันได้ลง โอเคนะผมขอเลือกลินแล้วกันนะครับอืม น้องลินมา เออเรียบร้อยครับผมได้ลินมาแล้ว ก็กลายเป็นสามสี่ ถ้าเกิดจิ๊กซอว์ครบก็กลายเป็นสามหกครับผม นี่ขาดอยู่สามตัวเองจิ๊กซอว์จะครบแล้ว ได้ไปเลือกเลือกแน่นอน โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้มา มาบดมาเปิดโม้นะมามาอวดได้ดูนะมาโชว์นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับหรือคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดใจกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่อยากดูเกมอื่นของผมก็กดหาดูได้ใน channel ผมได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับก็จะมีเกมมากมายให้เลือกดูนะครับ ก็ฝาก Ark Survivor ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีหลายอย่างมากโอเคสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ